วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเอ่อ G G A C Aion E S นะครับแล้วเราจะขึ้นดอยอ่างขางนะครับ วันนี้เริ่มสายนะนะ เริ่มโอ้เจ็ดโมงเช้าเลยปกติผมจะพยายามเริ่มสักหกโมงครึ่งหรือว่าหกโมงสิบห้าแต่ว่าหกโมงสิบห้ามันจะมืดหน่อย ไม่รู้มันจะมีรถเยอะไหมเนี่ย เริ่มสายนะนะ โอเค แล้ววันนี้เราก็ลองตั้งกล้องมาอย่างนี้นะครับ มัน เอ่ออันนี้มันคันนี้มันใช้กับ โอ บี ดี ไม่ได้นะครับ มันไม่แล้วมันไม่ไม่มีข้อมูลแล้วนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม เอ้ยเดี๋ยวต้อง reset เออลืมไปเลยโอ้ยโอเค reset ช้าหน่อยหน่อยเนี่ยผมก็ใช้สองกล้องแล้วก็ถ่ายข้างหน้าแล้วก็ถ่าย instrument cluster นะครับ แต่ว่ากล้องมันอยู่ที่มันแปลกๆหน่อย ถ้าจะให้ดีต้องซื้อ action cam แล้วก็ไว้ข้างหลังพวงมาลัยนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ซื้อ <coughs> ที่ยังต้องลงทุนซื้อนะครับ ผมก็ยังคิดดูว่าจะซื้อ GoPro หรือว่า ดี เจ ไอ Action แต่ว่าหลังจากดูรีวิวนะ หลายคนบอกแล้วว่า GoPro มันมันไม่ค่อยดีนะครับ มันมันจะ overheat แล้วก็มันมี bug อะไรกับซอฟต์แวร์ มันต้อง restart อะไรบ่อยอะไร แต่ว่า ดี เจ ไอ Action นี่ Action สี่มั้ง มันมัน stable มันดีใช่ผมก็คงจะซื้อ ดี เจ ไอ นะครับ แต่ว่าโอเค โฟกัสเรื่องขับรถนะครับ โอเค เพราะว่าเขาต้องนำมันบางทีมือมันจะบังอันนี้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเห็นนะครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องดูตลอดก็ได้ แต่ว่าก็อยากจะรู้ว่ามันใช้ไฟแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคเราจะเริ่มจากข้างหน้าข้างล่างนี่นะครับ ตอนแรกผมก็ลองเริ่มจากข้างบนอีกนิดหน่อย แต่ว่าพบเจอว่าตอนเราเริ่มจากข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นประมาณ ห้าร้อย เมตร elevation แล้วตอนเราเริ่มข้างบนเนี่ยมันเป็น แปดร้อย เมตร เราก็เสียไปตั้งหลายร้อยเมตรนะครับ ก็โอเค แล้วทำไมผมอยากจะ test คันนี้นะครับ Aion อี เอส เพราะว่าแรงมันไม่ค่อยเยอะนะครับ มันมีแค่หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ แต่ว่าที่มันสำคัญก็คือแรงบิดนะครับ แค่สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรส่วนใหญ่รถคันอื่นนะ สมมุติว่า เอ็ม จี แซด เอส อี วี นะครับ มันเป็นสามร้อยสิบ หรือว่า สามร้อยสี่สิบจำไม่ได้ครับ แล้วก็สัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ มั้งแรงม้า หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แต่ว่า แซด เอส อี วี นี่ขึ้นดอยอ่างขางนี่สบายดีเลยไม่เป็นไรแล้วครับ คันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ก็เราจะทดลองเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใช่ผมก็ยังไม่ได้ เอ่อ ยังไม่ได้หากระสอบทรายหรือว่ากระสอบข้าวนะน่าจะเป็นทรายนะครับเพราะว่าข้าวมันก็มีอายุนะนะ แต่ว่าทรายน่าจะเอาทรายมาใส่ในรถ อย่างน้อยก็ใส่สัก ไม่รู้อะแปดสิบกิโล หรือว่าร้อยกิโลมันก็จะ ทำให้มันหนักขึ้นหน่อยจะได้ test ให้มันเป็นแบบ real realistic test นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ compensate ว่าเราขับเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งคือถ้าเราขับเร็วหน่อย วิดีโอมันก็จะจบเร็วขึ้นหน่อย มันก็มีใช่ถ้าเราจะขับเหมือนเหมือนคนเขาขับที่นี่เขาเราก็ต้องแบบว่าใส่ประมาณ ไม่รู้อะ ร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบกิโล แต่ว่าขับช้านะครับ วิดีโอมันก็จะยาวใช่ไหม <laughs> คุณก็ต้อง playback เอ่อ หนึ่งจุดห้า x หรือว่า สอง x speed นะครับแล้วเนี่ยจะให้ดูนะครับใช่เนี่ยคนอื่นเขาก็จะขับอย่างนี้นะ เอ่อก็ไม่ได้ขับช้าแต่ว่าเขาก็ขับแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าผมก็ชอบขับโวยโอเคไม่ใช่ขับโวยแต่ว่า โอเค โอเคตอนนี้เราใช้ห้าร้อยเก้าวัตต์เอาแต่กันผมก็จะเช็คดูเอ้ยมา Yo what's up เอ่อ เราก็อยากจะ test ดูว่ารถคันนี้มันจุก่อนเพราะว่ารถจีนหลายคันนะมันจะไม่โชว์ความจริงนะครับว่ามันใช้ไฟแค่ไหนนะครับ เอ่อที่ที่ผมจำได้คือ Ora Good Cat เนี่ยมันจะโชว์ไม่มากกว่าสองร้อยวัตต์เอาอย่างนี้มันจะ cap ที่สองร้อยนะครับ <laughs> แล้วก็คันอื่นคันอื่นก็อาจจะเป็นสักสองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบจำไม่ได้แล้วอ่ะ เอ่อ มันจะเป็นประมาณนั้นอ่ะ สองร้อย สามร้อยวัตต์เอาแต่กันมันไม่โชว์สูงกว่านั้นนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าเออมันอยู่นิ่งที่เดิมตลอดแล้วนะ แล้วก็อยู่ดีๆถ้าเราขับช้าลงหรือว่าลงดอยมันก็จะลดลงต่ำกว่าสองร้อยหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่านี้นี่ไม่รู้นะห้าร้อยเก้ามันเอ้ย มันมี cap ที่ห้าร้อยเก้าทำไม ทำไมตอนเราขับช้า มันไม่อัปเดตหรือว่ามันอัปเดตช้า เอออันนี้ไม่แน่นะไม่แน่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปถึงที่ถนนตรงแล้วผมจะแซงสองคันนี้นะครับ ก็ต้อง ขับเร็วหน่อยแต่ว่า อย่าลืมนะว่าชื่อกลางของผมคือ barely legal <laughs> เออ shit แต่ว่าใครที่ไม่ไม่รู้ background ของ test นี้นะคือหลายปีก่อนนะนะตั้งสองสามปีก่อนนะมั้งจำไม่ได้แล้วว่า มันมีคนขับเอ่อเอ่อ Ora Good Cat ขึ้นผาภูเขาภูชีฟ้า แล้วก็เอ่อมันก็มีแบบเอ่อ overheat หรือว่า power limit นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นคนก็คุยกันใหญ่แล้วว่าโอ้ รถไฟฟ้ามาเหมาะครับใส่ขึ้นดอยหรือว่ายังไงนะ แล้วผมก็ได้ test ตัวนั้นแล้วก็พบเจอเหมือนกันแล้วว่ามันใช่มันแม่นละแม่นละมันจะมัน overheat หรือว่ามันมีปัญหานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ได้ test คันอื่น แต่ว่าส่วนใหญ่คันอื่นนี่มันก็ขับได้สบายดีแล้วนะ แต่ว่านอกจากว่ามันมี จำไม่ได้คันไหนอะมันเป็น มันเป็น แซด เอส เอ้ยไม่ใช่ แซด เอส โอ้ เอ็ม จี สี่ มั้ง เอ็ม จี สี่ คิดว่ามีปัญหานิดหน่อยนะครับ อืม โอเค ผมก็ต้องพยายาม stress รถหน่อย ขับเร็วให้มัน แบบใช้แรงเยอะนะครับ stress แบตเตอรี่นะครับ อันนี้มันก็เป็น stress test อยากจะ test ดูว่า รถมีปัญหาไหม <coughs> โอเค ข้างนอกนี่มันเย็นหน่อยนะ มันก็เป็นข้อดีของ test นี้นะแค่ สิบสาม องศานะครับ หนาวนะ เอ่อแต่ว่าปกติที่นี่มันก็ไม่ค่อย ร้อนมากอยู่แล้วนะ รถเครื่อง เดี๋ยวแสงรถเครื่องก่อน ต้องรอให้มันเคลียร์ก่อน โอเค แต่ว่าผมก็รู้สึกนะตอนขับเอ่อคันนี้นะครับว่าเอิ่ม มันมันแรงไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับคันอื่นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนโหมดนะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนโหมดเป็น Eco Mode นะครับ ดูดูอันนี้นะครับ power meter ถ้าเรา เหยียบเต็มมันเป็นแค่นี้นะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น normal mode มันจะ unlock power นิดหน่อย แล้วก็ sport mode มันก็จะ unlock power มากขึ้นนะครับ แต่ผมไม่เคยเห็นมันเต็มแล้วนะครับ ขนาดแบตเตอรี่นี่มันก็เต็มๆนะ หลังจากผมชาร์จเต็ม ไม่เคยเห็นนะนะ สงสัยว่าที่มันอยู่สูงสุดนั้นนะมันเป็น maximum สำหรับรถคันนี้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราดู speedometer มันก็ไปถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าคันนี้มันไม่ มันไม่ขับเร็วขนาดนั้นนะครับ สองร้อยยี่สิบ ก็อาจจะเป็น instrument cluster ที่มัน เป็นอย่างนี้อ่ะ มันเป็นแบบ เอ่อ fossil design หรือว่าเขาใช้ซ้ำกับคันอื่นนะครับ ที่มันขับเร็วกว่านี้ได้อะหรือว่าเออ เออแต่ว่าหรือว่าถ้ามันอาเอออ๋ออาจจะเป็นไฮบริดมันจะมีแรงมากกว่านี้เออไม่น่าไม่น่าควรจะเป็นอย่างนี้นะ เออแต่ว่าอ๋อตอนนี้ <laughs> คิดว่าเออใช่รถรถมันจุ รถจุรถจีนจุ เพราะว่ามันมันอยู่นิ่งที่ ห้าร้อยเก้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตร มันต้องมากกว่านั้นแน่นอน ปกติมันจะเป็นสัก หกร้อย เจ็ดร้อย วัตต์เอาต่อกิโลเมตรเราขึ้นดอยอย่างเงี้ยนะมันก็อยู่นิ่งเลยนะ ห้าร้อยเก้า ไม่ขยับไปไหนแล้วนะครับ well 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 ก็บางคนก็เห็นผมถ่ายวิดีโออะไรรีวิวรถนะครับ แล้วก็ บางคนก็คิดว่าผมไม่ชอบรถจีน แต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแบบว่าไม่ชอบจีนนะครับ เอ่อเพียงแต่ว่าผมเจอบ่อยมากเลย รถจีนมันแปลกๆแล้วมันทำอะไรแปลกๆเอ่อ แล้วก็อย่างนี้อ่ะมันมันมันไม่ซื่อสัตย์นะใช่ไหมเราก็ต้องพูดความจริงว่ามันรถมันมันทำอย่างนี้อ่ะ <laughs> แล้วยังไงอ่ะก็แปลว่าผมไม่ชอบรถจีนเหรอเออ มันมีหลายคันนะรถจีนที่ผมชอบนะ บี วาย ดี Sea Lion เจ็ด นี่โคตรดีเลยผมประทับใจมากเลยว่ามันโคตรดีนะครับ สบายดีเก็บเสียงได้ดี ช่วงล่างก็ดีนะครับ เอาขึ้นมาอาจจะไม่ใช่แบบรถสปอร์ตไม่ใช่แบบว่าเหมือนรถเยอรมัน แต่ว่ามันก็ยังดีตั้งหลายอย่างนะครับ NIO นี่โหสุดยอดแล้วครับ ผมว่า NIO นี่เป็นแบรนด์จีนที่ดีสุดแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์ดีมาก ฮาร์ดแวร์ก็ดีมากแบบแรงดีขับได้ดีเอาข้อเสียของ NIO คือมันกินไฟนะเยอะหน่อยใช่แต่เสียดายว่า NIO ไม่ไม่เข้า Thai นะ ถ้าเข้า Thai นี่ game over โอเคแล้วในอันนี้อันนี้นะคุณอันนี้ชันนะครับ ที่นี่นะ แต่ว่ารถคันนี้ก็โอเค ปกตินะถ้ามันจะมีปัญหานะครับ มันยังไม่มีปัญหาตอนนี้ มันจะมีปัญหาตอนเราใกล้ถึงบนสุดนะครับ ก็ขับได้สบาย ตอนนี้ก็ยังยังได้อยู่ โอ้ ต้อง repump shaft หน่อยโอเค โอเค ไม่ให้ โอเคครับไม่ผมมี suction cup กล้องสองอัน แต่มันจะสั่นนิดหน่อย โอเค ขอโทษนะครับแต่ว่าแล้วก็มีอุปกรณ์แค่นี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่ามันมี power limit นะครับ ก็ยังวิ่งได้สบายดี ผมก็จะพยายาม stress ย่ำเต็มที่นะครับ ขึ้นดอยเร็วสุดนะครับ แต่ว่ารู้สึกเลยว่าคันนี้มันมีแรงน้อยกว่าคันอื่นนะครับ ถ้าเป็นคันอื่นนี่ wide open throttle อย่างงี้นี่ขับเร็วมันมันเร็วไป มันจะเร็วมากแล้วเร็วมาก คันนี้นี่รู้สึกว่าเออก็ยังได้อยู่นะ แต่ว่า เดี๋ยวมันจะอิดมั้ง เดี๋ยวรถจะอิดเนี่ยคือโอ้โหโอ้โหโอ้โห แต่ก็ไม่ได้มานี่ตั้งสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าคันอื่นที่ผ่านมานะ Sealion เจ็ด มันเป็น performance ผมไม่ไม่ขับมาในคู่นี้หรอกเพราะว่ารู้เลยว่ามันมันขึ้นได้สบาย มันไม่มีปัญหาเลยไม่ต้องเสียเวลามาที่นี่นะครับ แต่ว่าคันนี้อ่ะอืมก็ต้องทดลองแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะยืม Ora ศูนย์เจ็ด คุณว่ายังไง Ora ศูนย์เจ็ด มันก็จะเป็นแบบพรีเมียมหน่อยมันจะแพงกว่าเอ่อ Ora Good Cat ใช่ไหมครับก็มันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะขึ้นดอยอ่ะ <coughs> ยังไม่รู้ผมยังไม่รู้ว่าจะจะมาเอาดอยอ่างขางไหมหรือว่ายังไง หรือว่าจะไปแอลเชียงใหม่กับครอบครัว <laughs> โอเคว่า ห้าร้อยเก้าวัตต์เอาแต่กันไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากจะรู้นะตอนเราลงดอยแล้วว่าเราจะต้องขับไปถึงไหนกว่ามันจะลดลงต่ำกว่า ห้าร้อยเก้า วัตต์เอาแต่กันไหม <laughs> วันนี้ก็เหยียบเต็มที่นะครับ power ก็เออผมไม่ได้สังเกตแต่ว่าคิดว่ายังไม่มี limit นะมันยังยังขึ้นไปสูงสูงสุดเหมือนเหมือนตอนแรกนะครับ ใกล้จะถึงบนสุดแล้วครับ ก็โชคดีนะว่าไม่ค่อยมีรถเยอะ แต่ว่า <laughs> ถ้ามาตอนปีใหม่นี่ รถหนักขนาดเลย สักหนึ่งอาทิตย์ก่อนนี่แหละเชียงดาวนี่แบบโอ้โหรถเต็มเลยแบบโอ้โหปะต้มมาจากไหนกันตั้งเนี่ยคนคนกรุงเทพมันน่ะเต็มเลยนะครับ แล้วก็บวกคนเกาหลีกับจีนนะครับ <laughs> ตอนนี้เงียบๆหน่อยแล้วสบายขึ้นหน่อย อืม แล้วก็ใช่ได้ยินว่าไม่รู้อ่ะตอนนี้เออตอนนี้มันสายไปแล้วเนี่ยที่ว่าต้นไม้เนี่ยนะ สักหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะ มันมี ดอกไม้มันมันเป็นนั่นน่ะสีชมพูอ่ะเต็มเลยงามดีอ่ะ ไม่รู้มันเป็น Japanese cherry blossom หรือว่าเป็นซากุระหรือว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าจะมีที่เนี่ยที่ดอยอ่างขางคนเขาก็มากันใหญ่เลยมาดูครับ โอเคขึ้นสุดสูงแล้วครับอีกไม่นานจะต้อง U-turn แล้วไม่มีปัญหาเลย เออ good หมาสงสารหมา โอ้เนี่ย โอ้เนี่ย ผมเห็นหมาเยอะนะ ที่ ที่คนเขาทิ้งอ่ะสงสารมากเลย น่าจะที่นี่น่าจะเข้มงวดหน่อยเรื่องหมาแหละแต่มันก็อย่างเงี้ย Thailand only โอเคมาถึงสุดทางแล้วครับตอนนี้จะ U-turn โอเค ไม่รู้อันนี้เป็นทหารหรือว่าเป็นตำรวจเป็นทหารมั้งเขาเคยเคยเห็นมั้ง บางทีแบบว่ารถมันจะขับมานี่แล้วก็ ขึ้นมาแล้วก็กลับไปอีกก็ปิกไปแล้วก็เดี๋ยวปิกมาอีกทีหนึ่ง <laughs> คันเดิม โอเคห้าร้อยเก้าวัตต์เอาต่อกิโลเมตร <laughs> ไม่ใช่ มันต้องเป็นมากกว่านั้นแล้วรถคันนี้มันก็ไม่โชว์เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้เราจะอ๋อตอนนี้เราใช้ regen โอเค curve มันมี one pedal driving เออใช่ไหมนะมันนะถ้าเราใช้ sport mode นะครับ one I pedal มันมันไม่ได้นะครับแต่ว่าแล้วก็ charge มันก็ไปแค่นี้แต่ว่าถ้าเราลองเบรกนะ มันจะเบรกมันจะ regen มากกว่านี้แต่ว่าจะใช้ i pedal ว่าเราใช้ i pedal เนี่ย i pedal activate แล้ว เอ่อมันจะ ออกจาก sport mode มันกลายเป็นเอ่อ i pedal mode นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า regen มัน ที่จริงมันแรงขึ้นเอออ๋อโอเคผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ i pedal แต่ว่า มันแรงขึ้นแต่ว่ามันเป็นมันใช้เบรกใช่ โอเคถ้าเราเปลี่ยนเป็น sport mode อีกทีหนึ่งนะ sport mode เดี๋ยวลองเช็คดูนะ โอเคมันจะ regen ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าถ้าเราลองแตะเบรกนิดหน่อย อ๋ออ๋ออ๋อหรือว่า regen แรงสุดมันเป็น เช็คดูนะ เออมันไปต่ำกว่านั้นมันมันไปมากกว่านั้นได้แปลว่า i pedal มันเหมือน มันเหมือนอะไรนะ ของ Leaf อะเอ่อมันชื่ออะไรนะ มันเป็น pedal เหมือนกัน e-pedal หรือว่าจำไม่ได้แล้วอะ Nissan Leaf แต่ว่าถ้าคน Thai คงไม่ค่อยรู้จัก Leaf เพราะมันไม่ค่อยมี เพราะมัน rapid gate <laughs> แต่ว่าเอ่อมันจะเป็นเหมือนกันนะครับ คือเอิ่มถ้าเราใช้ i-pedal มันจะ activate friction brake นะครับ เพื่อที่จะแบบยังไงดีอะจะจะ simulate ให้มัน regen หรือว่ามันจะเบรกแรงขึ้น ก็ก็แบบ one pedal drive แต่ว่ามันเป็นมันจะใช้เบรกแต่ว่าผมไม่อยากจะใช้เบรกผมจะพยายามใช้ regen มากสุด ตอนนี้ผมจะพยายามแตะเบรกนิดหน่อยเนี่ยถ้าเราปล่อยเบรกนะครับ ปล่อยปล่อยทุกอย่างนะ มันก็จะไหลเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แล้วมันจะเร็วไปนะครับ เราจะต้องใช้เบรกจะต้องเนี่ยเราต้องเบรกนิดหน่อย regen โอเค ตอนลงผมก็อยากจะ stress test อีกอย่างหนึ่งคือเอ่อถ้าเรา regen เยอะ มันจะมี limit ไหมนั่น limit มันจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่แบตเตอรี่ overheat หรือว่าแบตเตอรี่รับไฟเยอะไปนานไปหรือว่าเอ่อมันเป็น limit ที่มอเตอร์เพราะมอเตอร์ก็ต้องทำงานเพื่อจะทำเอาเอา kinetic energy เปลี่ยนเป็น electric เป็นเป็นไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เราก็ยังใช้ ห้าร้อยเก้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตร <laughs> เฮ้ย อันนี้มันกำลัง โอ้ เดี๋ยวต้องต้องปรับแสงนะ เออ มันสว่างไปหน่อย อ๋อ มันเปลี่ยน โอเคอ๋ออ๋อคุณอาจจะไม่ได้ไม่ได้อ่านตั้งนานว่ามันเป็นเท่าไหร่ อ๋อ โอเค ผมคิดว่าแสงมันมันมันอยู่มันเป็นที่เดิมแต่ไม่ใช่ โอเค ต้องปรับแสงหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังขับรถอยู่ แล้วก็ต้องเนี่ยเราไม่มีเราไม่มี cameraman นะครับ เราต้องปรับแสงเอง เราต้องทำอะไรเองทุกอย่างไม่เป็นไร ได้อยู่ โอเค อย่างนี้บ้าง โอเค ถ้าคุณไม่ได้เห็นตั้งนานก็ขอโทษนะครับ ตอนนี้น่าจะเห็นข้อมูลนะครับ ใน Instrument Cluster ลงดอย ลงดอย <coughs> แล้วก็ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราเช็คดูนะ ถ้าเรา regen นะครับ regen เต็ม ใช่ มันยังได้เกือบจะสุดนั่นแหละรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้จนถึงต่ำสุด แต่ว่าก็เกือบเลยนะครับเราจะ test ดูนะว่า ถ้าเรา regen นานมันจะมีปัญหาอะไรไหม แต่ตอนนี้ตอนเราลงอย่างนี้มันส่วนใหญ่เราใช้ regen ก็แปลว่าเราแทบจะไม่ได้ใช้เบรกเลยนะครับก็เราก็ไม่ต้องกลัวว่าเบรกมันจะ overheat Please be careful. A B C, always be careful.
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เมตรนะครับ จะลงไปถึงสัก สี่ร้อย เมตรนะก็ ต้องลงไปไกลเลยนะ อ๋อ ตอนนี้เริ่มเนี่ยนะ สี่ร้อยแปดสิบเก้า วัตต์ต่อกิโลเมตร <laughs> รถจีนขี้จุอ่ะ เจออย่างนี้บ่อยมากนะครับ <coughs> แต่ว่ามันก็สูงนะ สี่ร้อยแปดและสี่ร้อยเท่าไหร่นะ สี่ร้อยเก้าสิบนะ เอ่อ คันอื่นนี่มันจะต่ำกว่านี้ ก็ส่วนใหญ่คุณไม่เจออย่างนี้หรอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่ามันมี limit มัน cap ที่สี่ร้อยเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วว่ะ ผมเริ่มเฒ่าแล้วว่ะ ขี้ลืมแล้ว แต่ว่าโอเค มันก็ไม่มีปัญหานะ ก็ขึ้นดอยได้สบายดี อืม <coughs> ไม่รู้ว่ากำลังคิดดู จะถ่าย วิดีโอภาษาอังกฤษไหม เพราะว่า ส่วนใหญ่คนคนเอ้ยฝรั่งเขาไม่ค่อยรู้รู้จักนี่หรอกดอยอ่างขางก็ว่าเฮ้ยดอยอ่างขางคืออะไรอ่ะ What what is that ดุยอันคัง <laughs> เออแต่ว่าคนไทยรู้จัก <coughs> จะไม่ต้องเสียเวลาหรือว่า จะได้ถ่ายวิดีโออย่างอื่น ช่องไทยเอ้ยช่องช่องอังกฤษนะ เออคิดดูก่อนทำยังไงดีอ่ะอืม แล้วก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวขากลับนี่จะแวะไปซื้อส้มที่ฝาง เพราะว่า ผมรู้สึกว่าส้มที่ฝางมันลำดีนะ มันมันหวานแล้วก็ลำดี แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเราซื้อส้มที่เชียงดาวมันเหมือนกันไหม มันมาจากไหนอะส้มเชียงดาวมาจากฝางหรือว่าเขาก็ปลูกที่ ที่ที่เชียงดาวเหมือนกัน ว่าผมไม่ค่อยเห็นส้มที่ เชียงดาวนะ เออแต่ว่าที่ฝางผมเห็นนะมันมีฟาร์มปลูกส้มอะ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนตอน เราซื้อส้มที่เชียงดาวมันมันรสชาติไม่เหมือนที่ฝางนะไม่รู้นะไม่แน่ใจนะแต่ผมก็ไม่ค่อยกินส้มหรอกตอนอยู่เมืองไทยนี่อยากจะกิน ผลไม้อย่างอื่นนะมะม่วงอะไรเงี้ยเออ แต่ว่าอ๋อใช่พูดถึงผลไม้เหรอ เอ่อ <coughs> ตอนผมกินผมก็ชอบกินชอบกินสับปะรดแต่สับปะรดที่เป็นลูกเล็กๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่สับปะรดเชียงรายสับปะรดเชียงรายนี่มันมันสุดยอดนะครับมันจะลูกเล็กเล็กเล็กแบบพอๆกับแอปเปิลหรือว่าอะไรนะ หรือว่าอาจจะเล็กกับแอปเปิลนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยเจอนะครับ สับปะรดเชียงราย แถวเชียงใหม่เชียงดาวอาจจะไม่มีมั้ง แต่มันจะมีลูกที่มันเอ่อ พอๆกับแอปเปิลหน่อยใช่ไหม ไม่รู้มาจากไหนนะมาจากเชียงรายหรือว่าที่ไหนแต่ว่า บางที่มันจะหวาน เกือบจะหวานไปนะ และบางที่มันก็จืดๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ได้ยินว่า เขาเอาน้ำตาน้ำอะไรนะซีรูปน้ำเชื่อมเขาเรียกอะไรนะ เขาเติมความหวาน แล้วก็ขายอย่างนั้นนะ แล้วผมก็ว่ามันใช่มันแม่นนะเพราะว่าบางทีได้กลิ่นว่ามันกลิ่นเหมือนกับว่ากลิ่นเคมีนะนะหรือว่าอย่างไงมันไม่ใช่ธรรมชาตินะมันไม่ใช่กลิ่นสับปะรดนะใช่ไหม แล้วก็รู้สึกมันมันกินไปสักพักแต่นะถ้าซื้อถุงห้าสิบบาทนี่กินกินไปแบบยำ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 พอสับปะรด Thai หวานดีว่าโอ้ กินไปกินมา รู้สึกมันหวานไป มันไม่ใช่หวานธรรมชาติเนี่ย อิซาเบลก็ชอบกินนะเอออันนั้นที่มันหวานนะ ใช่ไหมมันไม่ใช่มันไม่ใช่หวานธรรมชาติใช่ไหมเพราะว่าตอนผมซื้อที่มันเขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้เติมเขาไม่ได้มันเป็นธรรมชาติอันนั้นมันจะจืดๆหน่อย หรือว่าถ้าเราซื้อลูกใหญ่ลูกใหญ่มันจะที่มันลูกแบบ ยังไงดีอะลูกใหญ่ๆที่มันเป็นไซส์แบบเหมือนมะละกออย่างนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ มันเป็นอีกแบบหนึ่งมันไม่กรอบแต่ว่ามันจะหวานอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ต้องซื้ออย่างนั้นมั้งถ้าจะถ้าอยากจะกินสับปะรดหวานนะ ที่เมือง Thai อ่ะแต่นอร์เวย์นี่มันมันมีอย่างนั้นหรอ มันจะจืดๆทั้งนั้นเลย เอยเออลืมไปแล้วต้องขับไวหน่อย วิดีโอมันจะไม่ยาวไป ว่าก็ผมก็พูดถึงผลไม้เพราะว่ามันไม่มีอะไรอย่างอื่นจะพูดถึง <laughs> ก็แค่ดูข้อมูลว่าเป็นยังไงตอนนี้นะครับเอ่อคือทุกอย่างก็โอเคไม่มี power limit อะไรนะครับ เอ่อมันก็กินไฟเออเออโอเคกินไฟเยอะหน่อยแต่ว่าเรายังไม่ลงสุดทางนะยังเหลืออีกสักสามไอ้สี่ร้อยเมตรมั้งเนี่ย ก็จะดูนะตอนเราลงไปแล้วมันเป็นยังไงที่จริงวันหนึ่งนะเราน่าจะ test รถน้ำมันนะครับ แล้วก็ reset trip meter แล้วก็ขึ้นดอยแล้วก็ลงแล้วก็ขับเหมือนเราขับรถไฟฟ้านะครับแล้วก็จะดูว่ามันจะมีปัญหาไหมขึ้นดอยอ่ะ น่าจะจะดู อุณหภูมิมอเตอร์ไม่ใช่มันเป็นอุณหภูมิของ coolant ใช่ไหม แล้วก็อุณหภูมิน้ำมันด้วยครับ เอ่อคูนั่นนะไม่ใช่น้ำมันแต่ว่าอุณหภูมิของเอ่อ engine oil นะครับว่ามันกี่องศามันจะเป็นร้อยร้อยยี่สิบองศาไหมหรือว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วมันจะ overheat ไหมเพราะว่า ตอนผมขับ <coughs> จาก กรุงเทพ ไปเชียงใหม่นะครับ ผมก็เห็นบ่อยนะว่า คนที่เขาจอดข้างทางปั๊มนะตอนผมชาร์จหรือว่าอะไรนะ เขาเปิด กระโปรงหน้าอะไรนะเขาเปิด hood เพื่อที่จะให้มอเตอร์มัน cool down นะ แล้วฮะมันมันต้องอย่างนั้นเลยเหรอมันไม่มี liquid cooling มันก็ต้องมี liquid cooling จะมี radiator จะมีทุกอย่างแต่ว่า มันก็คงจะมันร้อนนะใช่ไหมเมืองไทยมันเป็นประเทศร้อนนะสามสิบ สามสิบสามองศานะก็ไม่ได้จะร้อนมากนะเคยเจอแบบสามสิบแปดองศานั่นเป็นหน้าร้อนนะครับ แล้วก็แปลว่า รถน้ำมันมันก็มันก็อาจจะ overheat ถ้าคุณขับเร็วไปหรือว่าอย่างนั้นไม่ร้อยร้อยซาวกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ <coughs> แต่ว่าผมอยากจะรู้นะถ้าเราขับรถน้ำมันนะ ขึ้นดอย เนี่ยแล้วก็ลงดอยอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า มันกินน้ำมันเยอะแค่ไหน ที่เมืองไทยเขาจะนับ เป็น กิโลเมตรต่อลิตรเออมันแปลกๆนะนะเพราะว่า the rest of the world นอกจากอเมริกากับอังกฤษมั้งเขาจะใช้ ลิตรต่อร้อยกิโลเมตร ที่ผมว่ามันก็แปลกนะทำไมร้อยกิโลเมตรใครมันใครมันนับร้อยกิโลเมตรนะอ๋อจากกรุงเทพไปเชียงใหม่มันเป็นเจ็ด เจ็ดอะไร เจ็ดร้อย กิโลเมตร <laughs> น่าจะเขาน่าจะนับเป็นเป็นเป็นมิลลิลิตรหรือว่าใช่เพราะเพราะเขาไม่อยากจะมี decimal เยอะไปแต่เขาน่าจะนับมิลลิลิตรต่อกิโลเมตร ก็เหมือนผมพูดถึงวัตต์ hour ต่อกิโลเมตรผมไม่ชอบที่เขาเขาใช้ กิโลวัตต์ hour ต่อร้อยกิโลเมตรเพราะว่าร้อยกิโลเมตรมันยาวอ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นมันยาวอ่ะ แทนที่จะใช้วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรแล้วบางคนก็บอกว่าแต่ว่าเขาไม่ส่วนคนเขาไม่เข้าใจวัตต์ hour เขาเข้าใจกิโลวัตต์ hour แต่ว่า เอส ไอ system มันดีนะมันเป็นมันเป็นมันไม่ใช่เหมือน Imperial system Imperial system นี่แย่มากนะครับที่เขาใช้ที่อเมริกา มันไม่ logic นะมันมันไม่มันไม่ linear imperial ตูตูตูตุนตูดูตุนตูดู ตูตูเออแต่ว่า เอส ไอ system หรือว่านั่นน่ะ metric มันก็เป็นสิบ สิบ สิบ สิบใช่ไหมหนึ่งสิบหนึ่งร้อยเซนเซนเซนมิล ใช่ไหมแล้วก็เอ่อมีหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนอะไรเงี้ยมันง่ายดีอ่ะ เอ่อโหถ้าจะเป็นแบบ convert inch กับ yard กับอะไรเนี่ย square meters cube อะไรเนี่ยมันโอ้โหมันโคตรยากเลยนะหนึ่งไมล์มันเป็นกี่ yard กี่กี่กี่ inch ใช่ไหม <laughs> มันไม่ใช่แค่เติมศูนย์ศูนย์ศูนย์เหมือน เอส ไอ system หรอก เอ่อ เอส ไอ นั่นมันเป็น system in อะไรไม่รู้ของมาจากฝรั่งเศสนั่นนะ แต่ว่า เออ ใช่ มันมันจะมันจะผมว่ามันมันง่ายกว่าถ้าเราใช้ watt hour ต่อกิโลเมตร ไม่ต้องไม่ต้องมาพูดถึง กิโลวัตต์ hour ต่อร้อยกิโลเมตรหรอก มันมี Tesla ที่ใช้ watt hour ต่อกิโลเมตรตั้งแต่แรก แล้วก็หลังจากนั้นมีรถจีนบางคันที่ ใช้ watt hour ต่อกิโลเมตร แล้วก็ บี เอ็ม ไอ สาม ไอ สี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ เอ็กซ์ นะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ให้โชว์ เอ่อกิโลวัตต์ hour ต่อร้อยกิโลเมตร หรือว่า watt hour ต่อกิโลเมตร หรือว่าหรือว่ากิโลเมตรต่อกิโลวัตต์ hour ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันแปลกนะเราน่าจะใช้ watt hour ต่อกิโลเมตร แต่ว่าโอเคสองร้อยสามสิบหก วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรมันก็สูงนะนะ เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ friction brake นิดหน่อย เพราะว่าคันอื่นที่มัน ใช้ไฟน้อยอ่ะ มันน่าจะน้อยกว่านี้ รู้แล้วว่าว่า แบบว่า เออ มันจะต้องมี losses นิดหน่อยตอนตอนเรา convert <coughs> kinetic energy เป็นไฟไฟฟ้านะครับ แต่ว่า เออ ผมก็พอจะรู้ว่าถ้าเราขับโอ๊ยนกนกนกถ้าเราขับเอ่อถนนที่มัน flat นะ ถ้าขับมาค่อยไวเนี่ยห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงไหม มันก็น่าจะใช้ประมาณร้อยห้าสิบเออน่าน้อยกว่านั้น น่าจะเป็นร้อยยี่สิบ หรือว่าร้อยถึงร้อยยี่สิบวัตต์เอาต่อกิโลเมตร อันนี้เป็นสองร้อยสามสิบแปลว่ามันมี losses มันมันหายไปเป็นเป็นความร้อนนะครับ ใช่ พลังงานมันหายไปไหนได้ฮะพลังงานมันจะต้องเปลี่ยนฟอร์มจาก ความร้อนไปหา kinetic energy เป็นไฟฟ้าหรือว่าอย่างอื่นนะครับ มันหายไปไม่ได้นะครับ มันเป็น constant อันนี้เป็นเกี่ยวกับฟิสิกส์นะ โอเค แต่ว่ามาถึงนี่แล้ว สองร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์เอาต่อกิโลเมตร โอเคจริงมาไหนๆมานี่แล้วก็คงจะเอ้ยคงจะถ่ายภาษาเดี๋ยวเดี๋ยว U-turn นี่อะไร Thailand only คงจะถ่ายภาษา อังกฤษนะมั้งขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ดูว่ามันจะมี ปัญหาไหมโอเค แต่ว่า แปลว่าคันนี้นะครับ ผมว่ามันผ่าน ใช่ มันไม่มี power limit แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงพัดลมอะไรทำงานหนักนะครับ ก็แปลว่าผ่านเออเรามีไฟพอกันเนี่ยสองร้อยแปดสิบเออได้มีพอ โอเค เออ park อ่ะ yeah โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ คันนี้นะครับ ผ่านนะครับ โอเคเอ่อ น่าจะสรุปยังไงดีอ่ะอืมถ้าคุณ ต้องการรถจีนที่มันราคาสักเก้าแสนกิโลเมตร คุณก็ซื้อ เอ็ม จี สี่ <laughs> โอเค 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 แต่ว่าคันนี้มันก็มีข้อดีหลายอย่าง แต่ว่ามันก็มีข้อเสียหลายอย่างนะครับ แต่ว่า test นี้ก็ผ่านนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ